สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเตรียมจัดปฏิบัติธรรมเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ณ พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสี่ สิงหาคมนี้ ชมรมพุทธศาสตร์และวัฒนธรรมไทยมหาวิทยาลัยรามคำแหงจัดพิธีตักบาตรพระสงฆ์เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาและต้อนรับนักศึกษาใหม่ปีที่ สี่สิบเอ็ด เทศบาลเมืองปทุมธานีจัดสวดมนต์และปฏิบัติธรรมในโครงการสวดมนต์เข้าพรรษาเพื่อความปรองดองสมานฉันท์ ความเคลื่อนไหวของศูนย์สาขาต่างประเทศ วัดพระธรรมกายชิคาโกร่วมกับวัดพระธรรมกายมินเนโซตาจัดอบรมเยาวชน Summer Youth Camp เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ด้านวัดพระธรรมกายบาวาเรียประเทศเยอรมนีจัดปฏิบัติธรรมบ้านกัลยาณมิตรณเมืองอินโกสตัด ติดตามได้ในข่าว DMC News
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ DMC News วันนี้วันศุกร์ที่ หนึ่ง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ดิฉันสุคนทิพย์ศรีวงศ์นำข่าวสารที่น่าสนใจในแวดวงของพระพุทธศาสนา มาให้คุณผู้ชมทั่วโลกได้ติดตามรับชมค่ะ เริ่มต้นกันที่ข่าวมหาเถรสมาคมและสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติค่ะ ได้จัดสร้างพระปางลีลาทองคำ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสอง พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติตลอดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ด้วยค่ะ นายนพรัตน์เบญจวัฒนานันท์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเปิดเผยว่า เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสอง พรรษา สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ มหาเถรสมาคม และพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า พร้อมใจกันจัดสร้างพระพุทธรูปประจำพระชนมพรรษา เพื่อเฉลิมพระเกียรติในโอกาสสำคัญ โดยนำต้นแบบจากพระพุทธรูปประจำพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่มหาเถรสมาคมจัดสร้างถวาย ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ สำหรับพุทธลักษณะของพระพุทธรูปเป็นปางลีลา จัดสร้างด้วยทองคำบริสุทธิ์ สูงตลอดพระรัศมี สามสิบแปด เซนติเมตร มีความหมายถึงคุณธรรม สามสิบแปด ประการ คาดว่าจะแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อนำขึ้นทูลเกล้าถวายสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ แปดสิบสี่ พรรษา สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้ ห้าสิบเก้า นอกจากนี้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติยังได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติประกอบด้วยพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนาถวายพระพรชัยมงคลทุกวันที่ห้าของเดือนตลอดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม พิธีเจริญพระพุทธมนต์วัคคหายุสมธรรมตามเขตการปกครองคณะสงฆ์กิจกรรมปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติการขอพระราชทานยกวัดราชขึ้นเป็นพระอารามหลวงจำนวน สิบสอง วัดเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลค่ะ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเตรียมจัดกิจกรรมปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ณ พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสี่ สิงหาคมนี้ค่ะ นายวรเดชช่างบุผู้อำนวยการสำนักงานพุทธมณฑลสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเปิดเผยว่าสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจะจัดงานปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ณ พุทธมณฑลเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสอง พรรษา ซึ่งที่พุทธมณฑลจัดให้มีการปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยในวันที่ สิบ สิงหาคมซึ่งเป็นวันแรกของงานจะเปิดรับลงทะเบียนผู้เข้าปฏิบัติธรรมตั้งแต่เวลา
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาโดยนักเรียนลงทะเบียนปฏิบัติธรรมที่อาคารพิพิธภัณฑ์ทางพระพุทธศาสนา
ทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมา
ฝ่ายฆราวาสลงทะเบียนปฏิบัติธรรมที่อาคารหอประชุมทางพระพุทธศาสนา วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที พิธีเปิดงานณหอประชุมพุทธมณฑล
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สำหรับกิจกรรมตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ สิงหาคม จะมีการปฏิบัติธรรม เดินจงกรมนั่งสมาธิปฏิบัติจิตภาวนา
ปรจกชาสิกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมัง
ทำวัดเช้าเย็นและการฟังบรรยายธรรม ส่วนในวันอังคารที่ สิบสอง สิงหาคม เวลา เก้านาฬิกา มีพิธีกล่าวอาเศียรวาทถวายราชสดุดี จุดเทียนชัยถวายพระพร ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงสดุดีมหาราชา และในวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ สิงหาคม เวลา สิบนาฬิกา มีพิธีมอบเกียรติบัตรและปิดงาน ในโอกาสนี้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติขอเชิญพุทธศาสนิกชน ร่วมงานปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในครั้งนี้ โดยพร้อมเพรียงกัน ณ พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมค่ะ ไปติดตามกิจกรรมของคณะสงฆ์ในภาคใต้กันบ้างค่ะ โดยคณะสงฆ์ในจังหวัดพังงานะคะ ได้จัดโครงการอบรมพระนวกภูมิในพรรษาจำนวน สามร้อยห้าสิบ รูป ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ นายชัยมงคลศรีทองแดงผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพังงาพร้อมด้วยข้าราชการและบุคลากรเข้าถวายสักการะพระเทพปัญญาโมลีเจ้าคณะจังหวัดพังงาและเยี่ยมโครงการอบรมพระนวกภูมิในพรรษาจังหวัดพังงาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ วัดสามัคคีธรรม ตำบลแม่นางขาว อำเภอคุระบุรี จังหวัดพังงาซึ่งมีพระนวกภูมิและสามเณรเข้าร่วมอบรมจำนวน สามร้อยห้าสิบ รูป โดยมีพระเทพปัญญาโมลีเจ้าคณะจังหวัดพังงาเป็นประธานเปิดการอบรมพร้อมทั้งกล่าวให้โอวาทและอนุโมทนาบุญ สำหรับโครงการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อการจัดอบรมถวายความรู้การศึกษาพระปริยัติธรรมและสอบธรรมให้แก่พระนวกภูมิในเขตปกครองคณะสงฆ์จังหวัดพังงาระหว่างการอยู่จำพรรษาอีกทั้งยังส่งเสริมความสามัคคีของพุทธศาสนิกชนในการถวายอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนาและสนับสนุนกิจกรรมพระพุทธศาสนาซึ่งจัดให้มีการฝึกอบรมพระวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจากคณะสงฆ์ในจังหวัดพังงาค่ะ พุทธศาสนิกชนในจังหวัดมหาสารคามค่ะได้จัดปฏิบัติธรรมช่วงเทศกาลเข้าพรรษาด้วยการรักษาศีลห้าฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีของจังหวัดมหาสารคามค่ะ นายนพวัฒน์สิงห์ศักดาผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนำข้าราชการชาวบ้านนักเรียนทั้งในจังหวัดมหาสารคามและอำเภอนาเชือกร่วมปฏิบัติธรรมรักษาศีลห้าในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาณศาลาการประเรียนวัดกุดรังสุทธารามอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามโดยวันนี้เป็นครั้งแรกของการจัดกิจกรรมที่มีทางสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดมหาสารคามเป็นหน่วยดำเนินงานตามโครงการรณรงค์ข้าราชการเข้าวัดทำบุญในเทศกาลเข้าพรรษารักษาศีลห้าฉลอง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี โดยมีพระครูอัฐสารโสภิตเจ้าคณะอำเภอนาเชือกเจ้าอาวาสวัดกุดรังสุทธารามได้กล่าวสัมโมทนียกถาในเรื่องของการรักษาศีลห้าเพื่อสร้างความปรองดองสมานฉันท์อีกทั้งยังได้ร่วมกันจัดผ้าป่าถวายเพื่อกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาอีกด้วยสำหรับจังหวัดมหาสารคามได้รณรงค์ให้ข้าราชการเข้าวัดปฏิบัติธรรมเนื่องในช่วงเข้าพรรษาร่วมกับประชาชนในหมู่บ้านชุมชนพร้อมทั้งบูรณาการโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าเข้ามาร่วมในกิจกรรมโดยเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมถึง ยี่สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกับกิจกรรมของน้องๆเยาวชนนักศึกษากันบ้างค่ะโดยชมรมพุทธศาสตร์และวัฒนธรรมไทยมหาวิทยาลัยรามคำแหงได้จัดตักบาตรแด่คณะพระภิกษุสงฆ์เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาและต้อนรับนักศึกษาใหม่ปีที่ สี่สิบเอ็ด ค่ะ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาชมรมพุทธศาสตร์และวัฒนธรรมไทย มหาวิทยาลัยรามคำแหงได้จัดพิธีตักบาตรแด่พระสงฆ์จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด รูป เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาและต้อนรับนักศึกษาใหม่ พร้อมทั้งประกอบพิธีมอบเกียรติบัตรแก่ชมรมนักศึกษาต้นแบบด้านศีลธรรม รักษาศีลห้า ณ บริเวณลานพ่อขุนรามคำแหง โดยมีพระอาจารย์ชัยยศสามัตถิโกวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ อาจารย์สมหมายสุรชัยรองอธิการบดีฝ่ายกิจกรรมนักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงเป็นประธานฝ่ายฆราวาส และนายอิสระพงษ์รูปเทวิน ประธานชมรมพุทธศาสตร์และวัฒนธรรมไทยเป็นประธานจัดงาน สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดตักบาตรในครั้งนี้ เพื่อเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้ร่วมกันทำบุญในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา นอกจากนี้ยังเป็นการจัดขึ้นเพื่อต้อนรับนักศึกษาใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดซึ่งในส่วนของข้าวสารอาหารแห้งที่ได้จากการตักบาตรพระในครั้งนี้ จะนำไปช่วยเหลือพุทธบุตรทั้ง สามร้อยยี่สิบสาม วัด ใน สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไป
ปรัชญาของมหาวิทยาลัยรามคำแหงก็คือเราต้องการสร้างคนให้เป็นผู้ที่มีความรู้คู่คุณธรรมสำหรับนักศึกษาที่มาตักบาตรนั้นเนี่ยจะเข้าใจคำว่าไอ้คำว่าทำบุญนั้นก็คือการทำทานนะครับแล้วก็การชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ถ้าอย่างนี้ก็จะทำให้บัณฑิตของเราเนี่ยเป็นบุคคลที่มีคุณภาพนะฮะมีทั้งความสามารถและก็มีทั้งจิตใจที่ดีงามครับ
กิจกรรมในวันนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญ โดยเฉพาะประการหนึ่งก็ได้นำไปช่วยกับวัดจำนวน สามร้อย กว่าวัด พื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็อาจจะมีส่วนหนึ่งที่ได้แบ่งไปเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนทหารหาญที่เสียสละปฏิบัติงานอยู่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
ก็เป็นสิ่งที่ดีมากค่ะ เพราะว่าอาหารตักบาตรที่เราได้มาทั้งหมดเนี่ย เราก็จะนำไปสนับสนุนช่วยพระที่ท่านมีความขัดสนในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็เป็นบุญกุศลของพวกเราค่ะ ที่ได้มีโอกาสในการทำบุญใหญ่ครั้งนี้ค่ะ
ถือว่ากิจกรรมอย่างนี้นะครับ ซึ่งพี่ๆเขาได้สืบทอดกิจกรรมมาโดยตลอดตั้งแต่เรียกว่าตั้งรามคำแหงมาเลยก็ว่าได้นะครับ ก็ถือว่าน้องๆในรุ่นหลังๆเนี่ยก็พัฒนางานให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งๆขึ้นไป ก็ถือว่าเป็นเป็นกิจกรรมที่ดี ซึ่งเกิดจากความร่วมแรงร่วมใจ โดยไม่ได้อาศัยงบประมาณของเรียกว่าของรัฐเลย หรือของมหาวิทยาลัยเลย ก็แสดงว่ามีความตั้งใจอันบริสุทธิ์ ก็ถือว่าอยากให้สืบทอดประเพณีดีๆ อย่างนี้ให้คงอยู่กับมหาวิทยาลัยตลอดไปครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีครับที่แบบได้น้องๆได้เห็นภาพนะครับทัศนะครับที่แบบไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับที่แบบพระมารวมตัวกันเป็นหมู่มากนะครับ ตอนนี้ครับก็ปลื้มมากครับปลื้มมากวันนี้ครับ
นอกจากนี้มหาวิทยาลัยรามคำแหงยังได้มอบเกียรติบัตรเพื่อเชิดชูเกียรติแก่กลุ่มและชมรมนักศึกษาต้นแบบด้านศีลธรรม รักษาศีลห้า จากอาจารย์สมหมายสุรชัย รองอธิการบดีฝ่ายกิจกรรมนักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงดังนี้ ชมรมพุทธศาสตร์และวัฒนธรรมไทย มหาวิทยาลัยรามคำแหง กลุ่มความรู้คู่คุณธรรม อาร์ ยู หนึ่งร้อย กลุ่มกล้าดีหนึ่ง มหาวิทยาลัยรามคำแหง กลุ่มกล้าดีสอง มหาวิทยาลัยรามคำแหงวิทยาเขตบางนา กลุ่มรักสันติภาพ Love Peace กลุ่มความดีสากล Universal Goodness กลุ่มสุขกายสบายใจ และกลุ่มศิลปะแห่งชีวิตค่ะ ทางด้านของเทศบาลปทุมธานีจังหวัดปทุมธานีนะคะ ได้จัดกิจกรรมสวดมนต์ปฏิบัติธรรม ในโครงการสวดมนต์เข้าพรรษาเพื่อความปรองดองสมานฉันท์ค่ะ ณ ห้องประชุมพิทักษ์เทพทวยหารชั้นห้าเทศบาลเมืองปทุมธานี สาธุชนในจังหวัดปทุมธานีและใกล้เคียงเป็นจำนวนมาก ได้พร้อมใจกันมาสวดมนต์ปฏิบัติธรรม ในโครงการสวดมนต์เข้าพรรษาเพื่อความปรองดองสมานฉันท์ ซึ่งจัดขึ้นทุกวันจันทร์ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา โดยภายในงานพระอาจารย์วัดพระธรรมกายได้นำสาธุชนสวดมนต์ปฏิบัติธรรม ซึ่งในโอกาสนี้พระอาจารย์ได้กล่าวว่าจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันชาวพุทธให้ความสำคัญในการปฏิบัติธรรมและฟังธรรมเพิ่มมากขึ้น เพราะเมื่อทุกคนได้มาสวดมนต์และปฏิบัติธรรมร่วมกันแล้ว ก็จะทำให้เกิดสิ่งดีๆขึ้นมามากมาย และยังเป็นการฟื้นฟูวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม และเพื่อการปลูกจิตสำนึกในการทำความดีร่วมกันในช่วงเข้าพรรษาอีกด้วย ด้านสาธุชนที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ต่างก็กล่าวว่า นับว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ประชาชนชาวพุทธได้หันมาให้ความสนใจในการสั่งสมบุญด้วยการสวดมนต์ปฏิบัติธรรม ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดีที่ควรได้รับการสนับสนุนให้มียิ่งขึ้นไป เพื่อเป็นการปลูกฝังขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามของชาวพุทธที่พึงกระทำให้ตลอดต่อเนื่อง และสืบทอดไปยังเยาวชนลูกหลานต่อไปค่ะ ช่วงนี้เราจะไปติดตามรับชมและอนุโมทนาบุญกับกิจกรรมของพี่น้องชาวพุทธในต่างประเทศกันบ้างค่ะ ส่งภาพมาให้เราได้รับชมกันอย่างตลอดต่อเนื่องนะคะ โดยวันนี้ สอง โซนค่ะ โซนอเมริกาวัดพระธรรมกายชิคาโกร่วมกับวัดพระธรรมกายมินนิโซตาได้จัดกิจกรรมอบรมเยาวชน ส่วนที่ภาคพื้นยุโรปนะคะ วัดพระธรรมกายบาวาเรียประเทศเยอรมนีได้จัดปฏิบัติธรรมบ้านกัลยาณมิตร ติดตามได้จาก World News ค่ะ
เมื่อเร็วๆนี้วัดพระธรรมกายชิคาโกร่วมกับวัดพระธรรมกายมินเนโซตาได้จัดอบรมเยาวชน Summer Youth Camp ซึ่งมีเยาวชนชายหญิงอายุระหว่าง เก้าถึงสิบเจ็ด ปีกว่า สามสิบ คน เข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างสนุกสนานเบิกบานสำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการในครั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนใช้เวลาว่างในช่วง summer break ให้เกิดประโยชน์ โดยการมาอยู่วัดรักษาศีลแปด ปฏิบัติธรรม ศึกษาธรรมะ ทั้งในเรื่องพุทธประวัติ กฎแห่งกรรม พระคุณพ่อแม่ และฝึกภาคปฏิบัติเรื่องความดีสากล นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมสันทนาการที่สนุกสนานสร้างความสามัคคีและรักการทำงานเป็นทีม ซึ่งทุกกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อปลูกฝังให้เยาวชนคนรุ่นใหม่คุ้นเคยกับวัด และเป็นเด็กเก่งและดีในอนาคต นอกจากนี้วัดพระธรรมกายชิคาโกก็ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ โดยกัลยาณมิตรเครือวันสิริสุทธิเดชา เป็นผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานจากนั้นเป็นพิธีตักบาตรและถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายพระอาจารย์ได้นำกล่าวคำปล่อยสัตว์ปล่อยปลาเพื่อให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน จากนั้นสาธุชนผู้มีบุญได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรม พร้อมทั้งได้รับฟังพระธรรมเทศนาจากพระอาจารย์ เพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้อง ด้านกัลยาณมิตรอภิธานเอสเทลมานได้ชักชวนเพื่อนกัลยาณมิตรมาร่วมปฏิบัติธรรมบ้านกัลยาณมิตร โดยได้นิมนต์พระอาจารย์จากวัดพระธรรมกายบาวาเรียมาเป็นเนื้อนาบุญซึ่งภายในงานกัลยาณมิตรสุพิศราวิเชียรวรรณได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่สาธุชนจะได้กล่าวคำอารัธนาศีลห้า ส่วนกัลยาณมิตรอภิธานเอสเทลมานได้กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน จากนั้นสาธุชนได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระอาจารย์ ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันถวายผ้าไตรและจตุปัจจัยไทยธรรมเป็นสังฆทาน และในโอกาสนี้พระอาจารย์ได้แสดงพระธรรมเทศนาเรื่องสมบัติที่เกิดกับผู้มีบุญพร้อมทั้งได้ชักชวนสาธุชนมาร่วมงานกฐินวัดพระธรรมกายบาวาเรียในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง ตุลาคมนี้ ก่อนที่จะได้มอบผ้าไตรให้กับผู้ที่ปวารณาเป็นประธานกองกฐินประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ค่ะก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะช่วงนี้มีข่าวประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจค่ะ ขอเชิญสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านค่ะร่วมงานบุญใหญ่ในวันสมาธิโลกซึ่งในวันงานจะมีพิธีกรรมสำคัญให้เราได้สั่งสมบุญดังนี้ค่ะพิธีบูชาข้าวพระพิธีมุทิตาสักการะพระภิกษุผู้สอบได้ปริญญาธรรมเก้าประโยคระดับโลกปีที่ยี่สิบเจ็ดพิธีมอบโล่เกียรติยศและทุนการศึกษาแด่สำนักเรียนบาลีดีเด่นทั่วประเทศพิธีถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ สามพัน กว่าวัดทั่วประเทศพิธีถวายไทยธรรมคณะสงฆ์สามร้อยยี่สิบสามวัดสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้และพิธีมอบปัจจัยช่วยเหลือครูในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะซึ่งพิธีกรรมจะมีในวันอาทิตย์ต้นเดือนที่สามสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 ค่ะ และก่อนจากกันในวันนี้นะคะเรามีภาพประทับใจอุบาสิกาผู้เชิดชูพระพุทธศาสนาด้วยการศึกษาพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งปีนี้นะคะมีอุบาสิกาที่สอบผ่านบาลีศึกษาเก้าจำนวนสี่ท่านดังนี้ค่ะ แม่ชีณัฐไทยฉัตรทินวัฒน์วัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพมหานครอายุห้าสิบเจ็ดปีคติธรรมอดทนมุ่งมั่นศรัทธา แม่ชีนิพาพร มฤคศิรมาศ วัดพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม อายุ ห้าสิบห้า ปี คติธรรม ทำวันนี้ให้ดีที่สุด นางสาวสิริพรชุติปาโร วัดสามพระยาวรวิหาร กรุงเทพมหานคร อายุ หกสิบเอ็ด ปี คติธรรม บาลีไม่กลัวคนเก่ง แต่กลัวคนขยัน นางสาวจุฑารัตน์เรืองหทัยธรรม วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี อายุ ห้าสิบสาม ปี คติธรรม จริงตัวเดียวสำเร็จทุกอย่าง จึงขอเรียนเชิญร่วมอนุโมทนาสาธุการกับยอดนักศึกษาภาษาบาลี ในพิธีมุทิตาสการะ พระภิกษุผู้สอบได้ปริญญาธรรม เก้า ประโยค ในวันอาทิตย์ที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ค่ะ และทั้งหมดคือความเคลื่อนไหวในแวดวงของพระพุทธศาสนาและกัลยาณมิตรที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามอ่านข่าวย้อนหลังได้ค่ะ ทางแฟนเพจสำนักข่าว DMC News หรือส่งข่าวเพื่อการนำเสนอทาง DMC News ได้นะคะ ที่ ที วี DMC นิวส์ แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะ วันนี้ดิฉันสุคนทิพย์ศรีวงศ์พร้อมด้วยทีมข่าว DMC News ต้องขอลาคุณผู้ชมทั่วโลกไปก่อน สวัสดีค่ะ
คือครูผู้ใหญ่เนี่ยไม่อยากให้มนุษย์ตายฟรีและอยู่กันไปวันๆอยู่กันไปอย่างนั้นๆไม่อยากให้มนุษย์มีชีวิตอยู่บนความทุกข์ทรมาน แม้เราไม่อาจจะเลี่ยงปัญหาและแรงกดดัน ซึ่งสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างนี้ก็ตาม แต่เราสามารถ หาแหล่งที่พักพิงของใจได้ ภายในตัว โดยวิธีที่ง่ายตรงรัดประหยัดสุดและประโยชน์สูง คือการทำสมาธิ ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย
ขอเชิญผู้มีบุญทุกเพศ ทุกวัย ทุกเชื้อชาติ ศาสนา มาทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตและโลกของเรา ด้วยการเข้าร่วมโครงการ สร้างโลกสดใสด้วยสันติสุขภายใน ยี่สิบสี่ น โครงการที่เปิดโอกาสให้คนนับล้านคนทั่วโลก ได้มาทำสมาธิเชื่อมต่อกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยไม่ว่างเว้นแม้แต่วินาทีเดียว แต่ละคนจะต้องนั่งสมาธิทุกวันอย่างน้อยวันละหนึ่งชั่วโมง สามารถเลือกช่วงเวลาที่เหมาะสมกับตนเองได้ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในล้านคนประวัติศาสตร์ เพื่อสร้างโลกสดใสด้วยสันติสุขภายใน ยี่สิบสี่ น
ครูแม่ใหญ่ยังยืนยันว่า สันติภาพของโลกต้องเกิดจากสันติสุขภายในของมวลมนุษยชาติถ้ามนุษย์ทุกคนในโลกได้เข้าถึงตรงนี้ได้สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับโลกใบนี้
สมัครออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท DMC ดอท ที วี สแลช ศูนย์เจ็ดสอง หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง แปดสามหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์